สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามเป็นรูปถ่ายย้อนยุคยอดนิยมเป็นอีกหนึ่งรูปนะครับที่พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านอยากให้ผมทำนะครับรูปนี้ก็คือโต๊ะหมู่เล็กนะครับก่อนที่จะเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ผมนี่นะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วให้กดคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับมีคลิปดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อีกช่องทางนึงนะครับนะนี่คือ ทางเพจผมแล้วกันนะครับง่ายๆเลยพิมพ์ใน Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงปู่ทิม FC พี่ๆเพื่อนๆจะได้รู้จักผมในทางช่อง Facebook นะครับอีกช่องทางหนึ่งวันนี้ก็ขอหยิบรูปถ่ายรูปนี้นะครับเป็นโต๊ะหมู่เล็กนะครับหลายๆท่านก็มีมากมายประสบการณ์นะครับหลายๆท่านก็อยากจะรู้แท้เก๊นะครับเป็นอย่างไรนะครับผมก็วันนี้ก็ขอหยิบรูปนี้มาแล้วกันนะครับก็จะทำให้เรื่อยๆกับนิสิตนุยานุศิษย์ที่กำลังเข้ามา เล่นศรัทธาบารมีหลวงพ่อนะครับตอนนี้ก็หลั่งไหลกันมาเยอะนะครับก็ใกล้นะครับใกล้แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับนะเดือน4 2568นะครับก็ เมษายนนี้นะครับนะวัตถุมงคลตอนนี้ผ่านการปลุกเสกนะครับของปี68นะครับท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับเตรียมตัวติดตามทางช่องเพจผมก็ได้นะครับรองบารมีหลวงปู่ทิม FC ผมจะติดตามข่าวให้เป็นวัตถุมงคลปี68นะครับวันนี้ก็ขอเป็นรูปถ่ายรูปนี้ก่อนแล้วกันเราจะมาให้กับศิษย์นุยานุศิษย์ที่กำลังศรัทธานะครับก็พี่ท่านใดชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปผมไม่มีลิขสิทธิ์ท่านใดอยากแชร์อยากเก็บ save ไว้ save ไปได้เลยนะครับผมถวายให้หลวงพ่อแล้วขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์พระแท้นะครับนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อจะได้บารมีไปคืบหน้านะครับนะอ่ะวันนี้เราก็ขอ กล่าวกันแค่นี้อ่ะมา ผมจะหยิบรูปถ่ายนี้ก่อนเลยให้สังเกตนะครับตรงที่ศีรษะเหมือนเดิมนะครับผมจะเน้นตรงที่ศีรษะเลยนะครับเพราะมันจะมีลายน้ำของ ลูกศรที่ผมทำไว้สีแดงๆให้สังเกตนะครับนะผมให้สังเกตเลยว่าลายน้ำเนี่ยจะเป็นลายน้ำเฉียง นะครับท่านใดจะดูแตกต่างกับผมก็ได้นะครับนะแต่ผมดูนะครับให้ทำดูแบบที่ผมทำนะครับได้ดูสังเกตตรงที่ลูกศร ให้สังเกตว่าลายน้ำเนี่ยจะมีเฉียงลงมาตามลูกศรผม ท่านใดที่มีแบบผมนะผมบอกให้เลยว่าเนี่ยคือรูปถ่ายตัวแท้จากวัดโฆสิตารามเป็นรูปถ่ายย้อนยุคยอดนิยมในปี65นะครับนี่ให้ดูไว้ว่ารูปถ่ายจะต้องมีลายน้ำแบบนี้ เฉียงจะต้องเฉียงแบบนี้นะครับให้สังเกตแล้วลูกศรเนี่ยผมจะทำให้ชัดเจนเห็นไหมครับตรงศีรษะจะเป็นลายน้ำสีดำๆให้สังเกตนะครับเป็นตารางลงมานะครับดูได้หลายแบบแต่ผมขอดูในแบบนี้นะครับให้กับธรรมาชิกศิษย์นุญาศิษย์ที่รังไม่เป็น อ่ะมาดูอีกข้างหนึ่ง ข้างเนี้ยจะเป็นตรงโทนดำ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ตรงนี้จะเป็นเขียวแดงส้มต่างๆนานาเยอะมากนะครับแล้วแต่ว่าจะโดนเม็ดสีอะไรบ้าง ให้สังเกตตรงที่ผมนะครับผมทำตารางไว้จุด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 นะครับเป็นลูกศรง่ายๆเลยให้สังเกตตรงตารางเนี่ยนะตารางตรงสีดำๆเนี่ย ลายน้ำเนี่ยดูได้2แบบแบบแรกจะดูแบบที่เพื่อนๆบางคนดูอีกอย่างก็ได้แต่ผมดูแบบนี้ผมขอเอาเป็นมาตรฐานของตัวผมเองนะครับให้สังเกตว่าลายน้ำจะต้องเฉีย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 งลงมาเข้าตรงลูกศรผมนะครับง่ายๆเลยดูตามนี้เลยนะครับผมจะบอกเคล็ดลับดู อ่ะอีกหนึ่งจุดให้สังเกตตรงข้อแขนหลวงพ่อหรือตรงที่ดำๆตรงนี้นะครับนะจะเป็น ขาโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะหมู่เล็ก ง่ายๆเป็นโต๊ะหมู่เล็กโต๊ะหมู่ใหญ่นะคลิปหน้าผมจะทำโต๊ะหมู่ใหญ่ให้ดูนะครับโต๊ะหมู่เล็กโต๊ะหมู่ใหญ่ดูยังไงก็คือดูด้านหลังจากหลวงพ่อแล้วกันง่ายๆเลยนะครับจะเป็นโต๊ะหมู่เล็กอันนี้จะเป็นโต๊ะหมู่เล็กให้สังเกตตรงตารางที่ผมเห็นนับสีดำๆแล้วก็มีลายน้ำที่ผมทำจุดลูกศรไว้เนี่ยให้สังเกตตามนี้ นะครับผมบอกให้เลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับเพราะเป็นวัตถุมงคลของสายหลวงพ่อกวยเรานะครับนะถือว่าเป็นรูปถ่ายที่เป็นหลวงพ่อที่นั่งขัดสมาธินะครับสวยมากนะครับนี่เลยให้ดูสังเกตตรงลายน้ำนะครับตรงสีดำเนี่ย นะครับให้ดูลายน้ำที่ผมเขียนอะไรติ๊ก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 ลงมาเนี่ยนะครับนะให้สังเกตเลยว่าเนี่ยคือลายน้ำที่ถูกต้องมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องนะครับพี่ๆท่านใดที่มีเก็บแล้วก็ดูนะครับอ่ะอีกหนึ่งที่นะครับตรงนี้ให้ดูตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ลายน้ำที่ผมทำให้เนี่ยจะเป็นลายน้ำที่ ชัดเจนนะครับผมจะซูมให้กับทุกคนศิษย์นุยาศิษย์ที่ยังไม่เป็นนะครับแล้วก็ศิษย์นุยาศิษย์ที่กำลังเข้ามาศึกษาสายหลวงพ่อกวยจะได้เป็นและไปต่อยอดได้คลิปผมแชร์ไปได้เลยนะครับแชร์ไปได้เลยหรือชอบใจก็เซฟไว้นะครับได้เลยผมไม่มีลิขสิทธิ์ผมบอกแล้วว่าผมถวายให้หลวงพ่อท่านใดอยากแชร์อยากเก็บทำอะไรทำได้เลยนะครับผมบอกให้เป็นวิทยาทานสำหรับศิษย์นุยาศิษย์รุ่นหลังนะครับจะได้เป็นมาตรฐานเห็นไหมครับลูกศรผมที่ผมทำไว้เนี่ยพี่ๆท่านใดที่มีและดูแบบผมเนี่ย เหมือนผมเนี่ยผมบอกให้เลยว่าแท้ 100% นะครับแท้ตาเปล่านะครับท่านใดที่เล่นกับผมเนี่ยคือวันหนึ่งเดือดร้อนนะครับวันใดเดือดร้อนเนี่ยผมเชื่อว่าวัตถุมงคลของท่านจะช่วยตัวท่านเองได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะตัวผมเองก็เป็นศิษย์นุยาศิษย์สาย ถามว่าตรงไหมผมก็ว่าผมตรงนะผมก็ตรงกับสายหลวงพ่อกวยพอสมควรว่าผมก็เช่ากับทุกรุ่นเหมือนกันนะครับท่านใดที่อยากศึกษานะครับวัตถุมงคลสายหลวงพ่อเนี่ยเข้ามาดูที่เพจผมได้หรือช่องแดงผมก็คือช่อง YouTube ผม นะครับหรือ Facebook ผมก็ได้ง่ายๆเลยพิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงพ่อทิม FC ทุกคนจะรู้จักเลย นะครับผมก็ทำความมาตรฐานของสายหลวงพ่อกวยเนี่ยผมเชื่อว่าผมทำมาประมาณตั้งปี 62 นะครับ62 63 64 65 66 67 68 ประมาณ 6-7 ปีแล้วผมทำมาตรฐานของพ่อมาถือว่าหลายๆกลุ่มหลายๆเพจก็เอาคลิปผมเป็นตัวอย่างนะครับผมบอกให้เลยว่าผมเล่นอย่างมาตรฐานท่านใดที่เล่นพระเสริมพระเก๊ผมเชื่อว่า วันหนึ่งท่านจะรู้เองว่าคนนั้นเล่นแท้หรือเก๊หรือเสริมนะครับผมบอกให้ได้แค่นี้อ่ะเราดูต่อเห็นไหมครับลายน้ำที่ผมทำมาเนี่ยจะเป็นลายน้ำที่ชัดเจนและให้ทุกคนดูได้ง่ายบางคนดูไม่เป็นจริงๆทำไมผมถึงทำซ้ำทำไมผมทำประจำเพราะมีศิษยานุศิษย์ที่เข้ามาทางเพจผมให้ผมทำรูปนี้ให้ผมทำรูปนี้ผมมีหลายช่องทางก็มีช่องทาง TikTok ก็มีแล้วก็ YouTube ผมก็มีท่านใดอยากมีวัตถุมงคลนะฟังผมดีๆนะอยากจะแบ่งบูชาในราคาที่ผมเช่าได้นะครับนะแอดมาหาผมได้เลยเบอร์โทรผม 0950029547 ID Line ผม LONG252749 เบอร์โทรผมนี่ตามนี้เลย Facebook ผมชื่อรองบารมีมุทิน ท่านใดที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลหรืออยากติดต่อผมเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับเป็นนี่คือใบทันธุกรรมผมใบเดียวเท่านั้นผมไม่มีใบอื่นเลยถ้าผมไม่ส่งใบนี้ห้ามโอนตังตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปหน้าผมจะทำโต๊ะหมู่ใหญ่ให้กับศิษยานุศิษย์ที่กำลังศึกษาสายหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามวัตถุมงคลย้อนยุคยอดนิยมนะครับวันนี้ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยท่านใดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็แชร์ไปได้เลยนะครับผมไม่มีลิขสิทธิ์วันนี้ผมรองบารมีทีมต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ